เมื่อเจ้าภาพจ้างหมอลำอีสานนครศิลป์เพื่อไปเล่นงานประจำปี แต่มันก็มีมนุษย์ลุงท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เชียร์วงอื่น แล้วเขามาคอมเมนต์ในทำนองที่เป็นอคติแล้วก็คิดลบ หลายคนก็เลยบอกว่า ขอทราบนิยามคำว่าจำเจหน่อยค่ะ การที่เขาจะจ้างต่อเนื่องเนี่ย มันคือความจำเจเหรอคะ อ้าว แล้วเจ้าภาพที่เขาจ้างหมอลำมางานประจำปี คณะเดิมๆ ทุกปีเนี่ย เขาคงบ่คิดว่าจำเจ เหมือนที่ลุงคนนี้เขาว่าหรอกมั้ง เขาคงคิดถึงความคุ้มค่า มีผลงานการันตี การแสดงยิ่งใหญ่อลังการ เมื่อเจ้าภาพเนาะ เพิ่นสิจ้างอีสานนครศิลป์มาเล่นต่อในปีหน้า เต้ยดีบาดนี้ ตึบๆ คัก จ้างต่อเลยบ่พี่น้อง แต่มันมีมนุษย์ลุงท่านหนึ่งได้มาบอกว่า อย่าจำเจครับอาจารย์ ลองวงอื่นก็ได้ครับ จะได้ม่วนหลากหลายรูปแบบ หลายคนก็เลยงงว่า การที่เฮาจ้างหมอลำที่เล่นดี แล้วเฮาจ้างมาเล่นต่อเนี่ย มันคือการจำเจเหรอ แล้วเจ้าภาพหลายๆ คนเนี่ย ที่เขาจ้างคณะเดิมๆ ทุกปีเนี่ย เขาสิคิดว่าจำเจบ่ หลายคนก็เลยมาตอบบอกว่า ลุงเนี่ยคงอยากได้วงที่ตัวเองเชียร์ แล้วเจ้าภาพเนี่ยบ่จ้างให้ คืออาจารย์บ่จ้างให้ ก็เลยมาฟุดฟิดฟอฟาย อดีตเนี่ย แม่ออกคำ อดีตผู้จัดการส่วนตัวศิลปิน อาจจิมาคอมเมนต์แบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะอยากให้วงที่ตัวเองฮักเนี่ยมาแสดง แต่วงมันความสามารถบ่ถึง เจ้าอาวาสเพิ่นก็เลยบ่เอา คนนี้เนี่ยรักมากจึงเกลียดมาก ปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าให้อีสานนครศิลป์ม่วนสุด ทั้งฉากแสงสีเสียง ศิลปินอีสานนครศิลป์เพิ่นมาดีมาก โดยเฉพาะทีมดนตรีเล่นได้สุดมากเหมือนกัน เหมือนบ่ได้เล่นสด ดนตรีคือเป๊ะมาก โน้ตต่อโน้ตเก็บทุกเม็ด บ่ได้เล่นมั่วเหมือนหลายๆ วง นักดนตรีเก่งทุกชิ้น ทำให้ศิลปินร้องได้ง่าย หลายคนก็บอกว่าชื่นชมอีสานนครศิลป์ มือบ้านเสียว ม่วนมาก เสียแต่เจ้าภาพเนี่ยเอาลงวัดมันแคบลง ได้บ่เต็มที่ เพราะบ้านเจ้าภาพเนี่ยอยู่ติดวัด การแสดงดีแล้ว อยากจ้างต่อ ฉันมองว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณภาพล้วนๆ ตรรกะที่บอกว่าจำเจเนี่ย มันอาจจะเพี้ยนไปนิดเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจจะเป็นความมักส่วนตัว ก็คืออยากให้เจ้าภาพเนี่ย อยากให้อาจารย์เนี่ย เพิ่นจ้างงานวงอื่น วงที่เจ้าของมัก แต่ก็บ่กล้าเสนอชื่อวง ย้านคนอื่นบ่เอานำ ก็เลยเว้าบอกว่า เพิ่นเนี่ยจ้างจำเจ ถ้ามันดีเนี่ย เพิ่นก็จ้างต่อ มันก็ถูกแล้ว มันก็บ่มีอิหยังต้องจำเจดอก ปีถัดไปเนี่ย เขาก็เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนโชว์ เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนลำเรื่องคือเก่า คันว่าแล้วเนี่ย ต้องมีคนเห็นเม้น ซึ่งงานผูกสีมาเดือนธันวาเนี่ย ที่จะถึงนี่ ทางวัดก็จ้างสามคณะบ่ซ้ำกัน คำว่าจำเจเนี่ย อาจบ่ได้หมายถึงวงหมอลำก็ได้ ถ้าจ้างเองโดยบ่ต้องใช้มติชาวบ้านเนี่ย จ้างสามคืนก็บ่มีไผว่าดอก แต่ถ้าจ้างแล้วยังต้องใช้มติและเงินชาวบ้าน ชาวบ้านเพิ่นก็มีสิทธิ์ลงคะแนนเอาวงอื่นตามเห็นสมควร เท่าที่รู้เนี่ย ลุงคนนี้เนี่ย เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับบุญบ้านเลย บ่ได้เกี่ยวกับบุญบ้านเพิ่นดอก แต่อยากออกความคิดเห็น ระเบียบเนี่ย เบิ่งปีละ 10 รอบ ก็ยังบ่จำเจ ก็ยังจ้างต่อ เล่นดี เจ้าภาพเพิ่นก็อยากจ้างต่อ ขอคิวไว้ ถ้าบ่จองไว้ อาจสิเสียคิวให้คนอื่นไปยาวๆ สิมาถามหา อยากให้จ้างกลับมาให้เบิ่งนำกันก็บ่ได้เนาะ ถ้าเพิ่นก็โพสต์ซาวห้าเสียงนั่นล่ะพี่น้องว่าเล่นดีปานนี้เนี่ย ปีหน้าจ้างอีกบ่ ถ้าของมันดีจริง ปีหน้าเพิ่นก็เปลี่ยนฉากเปลี่ยนโชว์ เพิ่นก็จ้างคือเก่าพี่น้อง แต่การที่คนนี่บ่ได้ออกค่าจ้างหยังซ่อยเพิ่น แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับบุญบ้านเพิ่นเนี่ย ไปออกความคิดเห็นก็แสดงว่าอยากให้จ้างวงที่เจ้าของมักนั่นล่ะ แต่ว่าฉันเป็นผู้เบิ่งนี่ ฉันก็ยังเบิ่งวงเดิมๆ เลยพี่น้อง คิดอยู่ว่ามันมีบ่กี่วงดอกที่เฮามัก ที่มันอลังการ ที่มันแสงสีเสียงมันไปได้ เฮาก็อยากเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เทศกาลปีใหม่นี่ วัดนี้เนี่ยเพิ่นก็จัดงานหลายวัน หลายวง วงใหญ่ก็ได้แสดงตั้งหลายวง อาจารย์บ่ได้จ้างวงนี้วงเดียวดอกค่ะ นี่มันก็เป็นเสียงจาก FC แฟนคลับเด้อ ที่เพิ่นเข้ามาอธิบายให้มนุษย์ลุงท่านนี้ว่า พระอาจารย์นี่เพิ่นก็บ่ได้จ้างแต่วงเดียวดอก มันงานใหญ่ มันก็จ้างหลายวงอยู่แล้ว จำเจแบบใดเนาะ ข้อยก็นึกบ่ออก ข้อยนึกว่าอดีตแม่ยกอันดับหนึ่งของ อส นคส นี่เอง ยังคงคอนเซปต์เดิม ความร้าวฉาน ความแตกแยกคืองานของนาง ว่าซั่น อันนี้ก็เป็น FC ที่เพิ่นเห็นคอมเมนต์ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเจ้าของเนี่ย เบิ่งปีหนึ่งเนี่ย ก็คือเบิ่งบ่อยอยู่แล้ว จำเจ แต่เจ้าภาพเนี่ย เขาจ้างปีละครั้ง มันบ่น่าสิจำเจแหมพี่น้อง การคิดการจ้างเนี่ย มันต่อความจำเจเนี่ย เขาก็น่าจะมีปัญหากับระบบความคิดของเขาแล้วล่ะ ข้อยคิดว่าวงที่เขาไปเวิ้นเว้ออยู่ตอนนี้นี่ มีเจ้าภาพจ้างต่อ เขายังคอมเมนต์ว่าสุดยอด ยืนหนึ่ง องค์หญิงเนี่ยเขาเป็นหมอจริงไหม ถ้าคนอื่นเม้นจะไม่มีประเด็น แต่เพราะนางคือ FC หมายเลข 1 ตอนนั้นของวง ว่าซั่นพี่น้อง นี่ก็เป็นคอมเมนต์เนาะ ข้อยก็บ่รู้เนาะว่าเรื่องความขัดแย้งนี่มันเกิดจากอิหยังนะ แต่ว่ามันบ่ได้จ้างเล่นฤดูกาลเดียวกัน มันสิจำเจแบบใดพี่น้อง มันบ่มีความจำเจดอก คือเพิ่นเห็นว่ามันดี ก็ต้องจ้างต่อ หรือว่าเฮาสิไปจ้างวงอื่น แต่เฮาก็บ่รู้พื้นฐานว่ามันดีบ่ดี หรือว่าเล่นจั่งใดมาจั่งใด แต่นี่ก็เห็นผลงานแล้ว ก็จ้างต่อปีหน้า มันก็บ่มีความจำเจ เพราะหมอลำนี่เพิ่นก็เปลี่ยนบทเปลี่ยนบาท เปลี่ยนเรื่องมาเรื่อยๆ ทุกปีอยู่แล้ว มันบ่มีอิหยังที่ซ้ำซากดอก แต่คนที่ซ้ำซากเนี่ย เกิดจากคนที่มีความคิดในใจเจ้าของว่าเจ้าของเนี่ยมักวงนั้น คือบ่จ้างวงที่เจ้าของมัก แต่พอเพิ่นจ้างวงนี้ ก็รู้สึกว่าบ่ถูกใจเจ้าของ ก็เข้ามาคอมเมนต์จักหน่อยแหน่ ให้เพิ่นเสียเซลฟ์ ให้เพิ่นแบบเสียความมั่นใจนะพี่น้อง แต่ FC เขาก็บอกแล้วเนาะว่า มันบ่มีอิหยังจำเจ ถ้าคิดว่าดี หรือคิดว่าเหมาะสม หรือคิดว่าอันนี้มันเล่นพอเหมาะพอควร โอเคแล้ว ยืนหนึ่งแล้ว เพิ่นก็จ้างต่อ และบุญบ้านเพิ่นเนาะ มันก็บ่ได้มีหมอลำแค่วงเดียวมาเนาะ ปีปีหนึ่งเพิ่นก็จ้างมาหลายวง เพราะมันเพิ่นจัดงานหลายมื้อ แต่มนุษย์ลุงท่านนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นแฟนคลับนัมเบอร์วันของไผหรือเปล่า ถึงได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ แต่ก็อย่างว่าล่ะพี่น้องเนาะ มันมักไผมักมัน เจ้ามักวงนี้ เจ้าก็ไปเบิ่งวงนี้ เจ้ามักวงนั้น เจ้าก็ไปเบิ่งวงนั้น มันไม่มีอะไรที่ซ้ำซากจำเจ มันอยู่ที่ความมัก ความพึงพอใจของเจ้าภาพ มติของหลายๆ คนที่พอใจจะจ้างงานของที่ไหน เขาก็ไปจ้างงานของวงนั้นนั่นล่ะพี่น้อง ส่วนเฮานี่ มักวงไหนก็ ถ้าอยากจ้างคือจ้างมาเบิ่งเอง มันจั่งถูกใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ว่าซอยค่ะ